พายุฝนเมื่อวาน ต้องไปหาตัดไม้ไผ่มาค้ำไว้แล้ว กล้วยหวีใหญ่ด้วย กล้วยน้ำว้าไร้เมล็ดด้วยเนี่ยต้องรักษาไว้ให้ดี เจอแล้วกอไผ่ อารมณ์ที่แก่ แล้วก็แข็งแรง เป็นที่เรียบร้อย สองลำยาวๆ ต้นหนึ่ง ต้องค้ำอย่างนี้ ทำแล้วเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ล้มแน่ ต้นนี้ก็ค้ำเรียบร้อย ลมแรงไงก็ไม่ล้ม ต้นนี้ก็ ค้ำ แล้วก็มัดเรียบร้อย